ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับปูพระเครื่องอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ โควิดครับ ก็จัดสถานที่นะครับ แล้วก็ถ่าย YouTube เลย นี่ประยุกต์เป็นโต๊ะเล็กๆนะครับ เอาไว้สำหรับทำพระเครื่องนะครับผม แล้วก็ คลิปที่แล้วนะครับ ผมยาวเลย เป็น The Beatles เลย เนื่องจากเราไม่ได้ออกไปตัดผม นี่ คราวนี้น้องตัดให้ ตัดกันเองด้วยครับ นี่ออกมาเป็นอย่างนี้ ฮ่าๆไม่รู้ทรงอะไรนะ แต่ว่าสวยดี สวยดีนะครับผม นี่โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามเนื้อหาข้างในนะครับ วันนี้มีหลวงพ่อรวยกับหลวงพ่อพัฒนะครับ เป็นเหรียญหน้ายักษ์นะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับผม เชิญครับ
และนี่ก็เป็นมุมเล็กๆของผมนะครับ เป็นมุมที่จะทำเพื่อทำพระนะครับผม วันนี้มีสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกฐินหน้ายักษ์ของหลวงพ่อพัฒกับหลวงพ่อรวยนะครับผม อยู่ในซีลเลย เปิดถุงแกะซีลมานะครับ เหรียญแรกเป็นเหรียญกฐินนะครับ หน้ายักษ์ปีหกสามของหลวงพ่อรวยก่อนนะครับ อันนี้คือสภาพมาเป็นแบบนี้เพราะผมอยู่ในซีลนะครับ เพิ่งแกะออกมาเมื่อกี้เลยนะครับผม เพื่อให้เพื่อนๆดูกันนะ อันนี้ไม่ต้องขึ้นกล้องเลย สวยแล้วนะครับผมเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม ด้านหลังนะครับเป็นรูปไก่นะครับผม แล้วก็มีรูปพระอยู่ข้างบน มีตราของวัดตะโกนะครับ เป็นตราอันใหม่นะครับผม และเขียนว่ากฐินหกสามนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโกจังหวัดอยุธยาเนาะ แล้วก็เป็นอักขระล้อมรอบนะครับผม แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ โค้ดคำว่ารวยนะครับ เป็นโค้ดวัดนะ อยู่ข้างหลังด้วยนะครับรุ่นนี้ และนี่นะครับ เหรียญพอสะท้อนแสงเลยนะครับ มันสวยนะครับ นี่เหรียญยังไม่ผ่านการใช้เลยนะ ข้างหน้าเนี่ยนะครับ จะเป็นรูปใบหน้าหลวงพ่อนะครับ แล้วก็มีอักขระล้อมรอบนะ ไปชมต่อกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อพัฒนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหน้ายักษ์ของหลวงพ่อพัฒเหมือนกันนะครับผม รูปแบบเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเอามาเปรียบเทียบเนาะ อันนี้ผมให้ดูทุกมิติก่อนนะครับ เพื่อนๆจดจำเอานะครับ ว่าใบหน้าหลวงพ่อนั้นเป็นยังไง วันนี้ผมไม่ต้องขึ้นกล้องเลย เพราะว่าพระเนี่ยสวยทุกองค์นะครับ ไม่ผ่านการใช้ไม่โดนอะไรเลยนะครับผม จมูกนะครับเนี่ยผมผมผมพยายามหมุนให้เห็นทุกมิตินะครับ ว่า เกศาหลวงพ่อใบหน้าหลวงพ่อนะครับแล้วก็ความนูนของเหรียญนะครับเป็นอย่างไรนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะประกอบไปด้วยองค์พระแล้วก็มียันมีไก่นะครับเหมือนกับเหรียญของหลวงพ่อรวยนะครับซ้ายเป็นนัมเบอร์นะครับผมขวาเป็นโค้ดวัดนะครับเขียนว่าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม และนี่นะครับคือความงดงามของเหรียญทั้งสองนะครับเหรียญหน้ายักษ์ของหลวงพ่อรวยและหลวงพ่อพัดนะครับ อันที่เห็นอยู่นี้เป็นของหลวงพ่อรวยกับหลวงพ่อพัดปีหกสามนะครับแต่ผมว่านะครับรูปแบบที่เหมือนกันน่ะ น่าจะมีต้นแบบมานะครับจากนี่แหละครับ เหรียญกฐินหน้ายักษ์ของหลวงพ่อรวยปีห้าสี่นะครับผม ยังไงก็สวยงามทั้งหมดนะครับวันนี้เอามาให้ชมกันนะครับบารมีหลวงพ่อพัดหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญสวยๆนะครับพุทธคุณด้านเมตตานะครับพระยังไม่แพงนะครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับความงดงามของเหรียญหน้ายักษ์นะครับของหลวงพ่อพัดกับหลวงพ่อรวยนะครับทั้งสามเหรียญที่ผมนำมาให้ดูนะครับผมในวันนี้นะครับ ยังไงนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับปูพระเครื่องนะครับกราบสวัสดีครับ